ว้ายตัวเช่นระบาดนะ ไม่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 เร็วเวรแล้วมันมาแล้วชิบหายแล้ว
คลิปนี้ผมพูดไม่ชัดนะฮะขออภัยด้วย
โอ้โห มาโหลดไกลอีกแล้ว วิ่งยาวๆจอนี้โอเคคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะกับเกม Little Nightmare นะกันใน part ที่สามนะฮะใช่ซึ่งผมได้ลง part แรกนะฮะเมื่อกี้เออลงไปเมื่อวานนะใช่ของที่มันอัดอยู่นะ ซึ่งผมได้เห็นว่ามัน lag มากนะฮะ <laughs> ในคลิปมัน lag มากนะครับแต่ตอนผมเล่นนี่คือมันลื่นมากนะฮะ ตอนผมเล่นนี่คือลื่นปลื้ดแบบ ไม่มีอะไรสะดุดได้แหละแบบโคตรโคตรลื่นอะตอนลงคลิปแล้วมันโคตร lag ก็ต้องขออภัยนะขอให้ได้อภัยผมด้วยนะฮะให้ผมได้ ทำคลิปอย่างผิดพลาดนะซึ่งผมไม่รู้เพราะอะไรนะถึง lag นะฮะ <laughs> โอเคก็ตามนั้นนะ ซึ่งก็ทุกคนที่คอยดูผมอยู่ก็ช่วยกดติดตามและกดไลค์ไปหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะใช่ โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ก็กลับมาที่จุดเดิมนะคือจุดที่เราได้ไปเจอกับไอลิงตุ๊กตาลิงนะซึ่ง ตอนนั้นคือผมเหนื่อยไงแล้วก็เลยไม่มีแรงจะทำต่อนะเนื่องจากกลัวนะฮะ <laughs> ทั้งเหนื่อยและก็กลัวมาก โอเคตอนนี้ เริ่มปีเป่าแล้ว ไหน ไอลิงบ้าเอ้ย จะผีลิงบ้า ทำอะไรอ่ะ นี่ตายซะผีชั่ว โอเคผีตายแล้วนะปลอดภัย อ้อผมว่าน่าจะต้องเอาลิงมาโยนปุ่มนี้หรือเปล่า ใช่ใช่นะไอ้ลิงก็ออกมานี่สิ ทำประโยชน์หน่อย เออโอเค คือมันเล็ง auto นะผมผมไม่ได้เล็งนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมแค่กดปลาก็โง่นะมันเล็งให้เลย ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดให้เล็งเองน่าจะว่าวนะ ไหนมีอะไรไหมโอ้โห เออเอาลิงมาด้วย เผื่อปิดกดกดลิฟต์นะฮะลิงเอาลิงมาด้วย <laughs> ไหนกดลิฟต์ได้ไหม เออ <laughs> ชิบหายแล้วไม่ถูกต้องปะเนี่ย <laughs> ถูกเปล่า นี่กดมั่วนั่นน่ะ ชิบหายแล้วถูกปะวะ พ่อจะได้อะที่ซ่อนป่ะ ที่ซ่อนเหรอ ที่ซ่อนได้เลยอะ ต้องมีตัวอะไรออกมา โอ้ ผมว่า ไม่น่าใช่ทางที่ถูกต้องนะฮะ <laughs> ไม่น่าใช่ทางที่ถูกต้องนะจริงไม่น่าใช่ขอลองขึ้นใหม่ดิไม่มีอะไรใช่ไหม ชิบหายมันล็อกแล้ว กูจะเอาตัวปุ่มมันสิ ปุ่มปิดไปแล้วอ่ะกดได้ปะ ลิงโง่ช่วยด้วย ลิงโง่กระปุ่มที ไม่ออกอะไรบ้านเลยสิซิก กระปุ่มสิ ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆเลยผมกดผิดไปไม่ดูทางขวาเลยมีหรือเปล่าอะ แย่แล้วอะ มันใช่ที่ดีเลยโอ้โหคืออะไรเหม็นใช่ไหมเนี่ย น่าจะเหม็นนะเหม็นแน่ๆเลย ผมสวัสดได้นะไอ้นี่ไปตายชัวร์ ตายชัวร์ มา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 ผมจะไม่ตายในคลิปนี้นะ ไฟสิโอเค เฮ้ยไอ้ท้องบ้าร้อนอีกแล้วเหรอหิวอีกแล้ว อ๋อหิวนะไม่ใช่เหม็นนะฮะนึกว่าเหม็นเปล่า ถ้าเกิดเป็นเสียงโครกข้างคือหิวตลอดนะฮะ เพราะความมั่นใจ มาจะมีคนดีแบ่งข้าวให้อีกไหม โอ้ยใจจะขาดอีกแล้ว ผมว่าเป็นลมหมดสติตายได้เลย แล้วเดินมันตั้งนานไม่หิวนะไม่หิวตอนนี้เนี่ย เดินมาตั้งนานตั้งแต่ตรงนู้นไม่หิวเลย พอมาชนประตูตรงนั้นปุ๊บแม่งหิวเอาหิวเอา โอ้ยไม่ใจจะขาดแล้ว ตัวเรากินซากหนูนั่นนะ จริงอะ มันเปิดกรงไว้ให้รอเลยอะเพราะว่าชัวร์นะ ใช่ไหม ใช่ปะ โอ้โหจริงด้วยชิบหายเอ้ยซากหนู แย่ไม่น่ากินเธอเลย เฮ้ยคุณผู้ชม โอ้โห มืออะไรอะ ไม่ติดกับติดกับไอ้หนูโง่นั่น <laughs> ไอ้ซากหนูนั่น เราเราถูกขัง คุณชมมืออะไรอะไอ้ตัวนั้นแน่เลยมือยาวอะไอ้ตาแก่มือยาวอะ เฮ้ยมันเอาซากเราเอาเพื่อนเราไปแล้ว โหเสียงนึงคุณเนี่ย นี่คือเสียงตอนเรากดเตียงใช่ไหมผมตอนเราเปิดเตียงอะเสียงจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ลงมาแล้วไงต่อ น่าจะชนนะแล้วก็ให้มันล้มนะ เอ้ย เอ้ย โอเค ต้องช่วยเพื่อนเราไหม เพราะว่าคนนี้นี่โดนต่อไปนะช่วยได้ไหม ช่วยดึงมาได้ดึงไปไหนอะเพราะว่าทางซ้ายไม่น่าไม่น่าให้ไปถูกต้องนะไม่ถูกต้องแน่ น่าจะต้องไปทางขวาใช่ทางซ้ายมันมีตัวนั้นอยู่นะฮะ เปิดไฟดิ โอเค อ้าวจุดสิ โอเค ไหนแล้วกลับไปดิ มันคือประตูอะไรอะทำไมมันดูเล็กๆจังอ๋อต้องแทรกตัวเข้ามา โหคนเขาน่ากลัวเลยไปดีกว่า เพราะว่าทางนี้ไม่ถูกต้องแหละ ไม่ใช่ผมจุด save อ๋อมันคือทางเราขึ้นมาครับผม เราเกิดทางซ้ายใช่ไหมเราเกิดทางซ้ายอะครับผมแล้วเราก็มาทางนี้นะฮะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เป็นจุด save นะครับแสดงว่าเราไม่ตายนะ <laughs> น่าจะตายฝ่ายตัวนั้นน่าจะตายนะฮะ ไม่ถูกต้องแน่ๆเลย ไปเตรียมตัวให้ดีโยม ว่าแต่ยังดึงเปล่าวะ ต้องดึงนี่ปะไม่รู้ว่าเราดึงมาดูดิ ไปฉันช่วยเด็กเพื่อน ฉันช่วยได้เป็นตัวถ่วงเป็นตัวเป็นทางให้ข้าได้เหยียบย่ำแกขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนะ <laughs> แต่คนเราถ้าเกิดจะจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ต้องเหยียบย่ำผู้อื่นขึ้นไปนะใช่ <laughs> เราจะเหยียบย่ำเหยียบย่ำไม่ได้ขึ้นไปดึงดึงนั่นนะฮะ ขึ้นไป ดึงขึ้นมา อ๋อคือเปิดตัวนี้ ต้องทำยังไงผม <laughs> ต้องรีบวิ่งไปใช่ไหม ทันเหรอ มันดูเหมือนจะไม่ทันเลยผม โอ้ยโดนหนีบ <laughs> หัวขาด <laughs> ไม่ที่โดนหนีบ หัวขาดเลย อ้าวมืออีกแล้ว เออไปแล้ว มันทุบตีมันทุบ <laughs> มันดึงว่านั่นมันลากใช่ไหมผม เสียงลากมันดูแย่มากเลยอะ ผมว่าไม่ต้องวิ่งไปใกล้ๆก่อนค่อยสไลด์นะเพราะสไลด์ไกลไปหน่อยมั้งมันก็เลยไปอย่างนั้นน่ะดีหัวน่ะ เออเพราะผลักได้ไหม <laughs> ผลักผลักได้วะรู้สึกเข็นนะถ้ามีแรงเข็นเลย เอาท้ายท้ายก็กลับกลับมาดึงอยู่ดี เอาช่างเถอะดึงก็ได้ ดึงลงมาไม่เดี๋ยวดึงขึ้นไป แล้วก็ตีลำตัว อ๋อลมมันสวิงได้ ผมว่าน่าจะสวิงให้มันไปใกล้ๆนะฮะ ไปหมุนเข้าไปหนูซิก สวิงเข้าไป อ๋อนี่ไงอยู่ <laughs> สวิงได้แล้วบอกช้าไปเลย โอเคแล้วก็ เข้าไป อ่าโอเค กลับไม่ได้แล้วนะฮะ โดนผีฆ่าได้อย่างเดียวตอนนี้ เปิดไฟ เข้าไป เออเข้าไม่ได้ต้องเดินดูรอบๆก่อนนะฮะ อืมท่อได้ปีได้ไหม ต้องเป็น <laughs> ซูเปอร์แมนตอนนี้ ซูเปอร์แมนวิ่งขึ้นไปไม่ได้ตัวท่อนี้ปีได้ไหม โอเคได้นะฮะ โอ้อ๋ออ๋ออ่างอาบน้ำนะฮะ <laughs> อ่างอาบน้ำไม่เป็นไร โอเคกลับจุ๊บ อันนี้น่าจะจุดได้นะ โอเค จุด save ใหม่เหรอ ผมว่าเห็นในเครื่องนี้แล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่คุณผู้ชมไอ้เครื่องเนี้ย เครื่องข้างหน้าหนูซิกตัวเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลย โอ้รูผมมืดแล้ว แต่เพราะว่ามาข้างบนน่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าข้างล่างน่าจะมีเอ่อไอแขนยาวอยู่นะ เอาชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ลงมาข้างล่างเหมือนเดิม นี่ก็ไปรูหนูท่อต่อไม่ใช่นะฮะลงมาข้างล่างซะแล้ว ไม่ปลอดภัยเลย ไม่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 ผมไม่ไปแน่ผมไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไปผมไม่เอาผมไม่ไป ผมไม่ไปไม่เอา รับไม่ได้ อ๋อแขนยาวอ๋อมันคือคนในรูปผมไอคนในรูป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 เออมันทำอะไร เออมันหยิบคนไป กินเหรอ ไม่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 อย่าฆ่าผมเขาต้องย่องไปมั้ง งั้นผมว่าน่าจะเสียงดังนะฮะ จมูกดีอีกที่ ชิบหายแล้วมาเจอมาเจอแล้วมาเจอแล้วเร็ว ชิบหายมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว หนีหนี ผมผมว่าไปช้าๆไม่ได้ต้องวิ่งไปนะ พอช้าๆมันได้ยินนะมันได้กลิ่นนะผมกลิ่นจมูกไม่ค่อยดีเลย รู้สึกผมมันตาไม่ดีนะจมูกดีอย่างเดียว ทางนั้นต้องวิ่งนะฮะ ต้องสุดตีนเลยอ้าว ชิบหายเอ้ยมันหายไปไหนวะ ว่ามี jump scare สม <laughs> ว่ามี jump scare อ๋อมันเราหามันหาเราอยู่ชม มันทำอะไรอ่ะ มันหาเราใช่ไหม เดี๋ยวชิบหายแล้วมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันมาแล้วมันจับมาได้เลยมันจับมาแล้วมันจับมาแน่มันจับแน่คุณผู้ชมคุณผู้ชมช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้แก่บ้าไอ้ โคตรน่ากลัวเลย อ่ะผมขอลองวิ่งไปเลยตอนเนี้ย มันจะวิ่งแบบ ผมจะขอทิ้งชีวิตเนี้ยทิ้งแล้วชีวิตเนี้ยไม่เอาแล้ว ทิ้ง ทิ้งชีวิตนี้ <laughs> ทิ้งชีวิตนี้ โอ้โหปาก ผมว่าโดนงับนะโดนงับ ได้มาเดี๋ยวคราวนี้ผมขอ สุดตีนเลยนะฮะ <laughs> สุดตีนเลยมา อันนี้มันยังทำครัวอยู่ปะ อ๋อมันหาอ๋อทำครัวอยู่ สุดตีนแล้วผมตอนเนี้ย ไปแล้วสุดตีนแล้วอ๋อผิดทางผมผิดทาง ผิดทาง มันต้องเข้ารูล่านะผมไม่เห็น อ๋อโอเครูล่านะฮะรู้แล้ว ไม่เป็นไร หนูซึกเรามีหลายชีวิตนะ <laughs> มีหลายชีวิต ตายเกิดได้เรื่อยนะอย่าไปกลัวนะ เร็วมันมาอีกแล้วมันมาแล้ว ชิบหายเข้ารูสิเข้ารู <laughs> เข้ารู ชิบหายมาประตูได้มาประตูได้ ไปไหนอะ มันเข้าแล้วมันเข้ามาแล้ว ผมจะได้ไปต่อมั้ง ชิบหายแล้วจุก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  จุก <laughs> วิ่งวิ่ง วิ่งสิติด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 อ้าวโหมันโกงมันมือทุบกำแพงได้ มันโกงเราอ่ะมันเอามือทุบกำแพงอ่ะ มาสักครั้งหนึ่ง ผมทำยังไงถึงจะผ่านไปได้นะฮะ อันดับแรกคือเออเอ้ยน่ากลัวซะไม่มีอ่ะเคไปไหม สุดตีนอ่า อย่าอย่าจับฉัน อ้าวจะพลาดอีกแล้ว เอ้ามาเข้าไปแล้วอย่าดึงออกมาสิ อ้าวเมื่อกี้บัก เมื่อ <laughs> กี้บักด้วย โอ้ผมเห็นได้ยังไงเนี่ยโยมไปเนี่ย ที่หมุนเนี่ย ทำไมไม่เห็นเนี่ย บ้าเลย หมุนเร็ว เร็วลงไปลงไปลงไปใช่ป่ะ โอเค พ่อรีบมาลืมดูนะ โอ้ยน่ากลัว อันนี้คือพ้นใช่ไหม โอเค จุดเซฟใหม่ ตาลุงเขาจะไม่เอื้อมมือลงมาใช่ไหมชมฮะ <laughs> เขาจะไม่เอื้อมมือมาจับใช่ไหม แขนเขายาวนะเขาจะเอื้อมลงมาได้เหมือนกันนะ น่ากลัวจัง เพราะสิมันเนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นนะ เนื้อ <laughs> เรื่องเริ่มเข้มข้น เริ่มตายบ่อย อืม โอ้ ผมว่าห้องนี้ไม่น่าใช่ทางที่ถูกต้องนะ ไม่ใช่สิไม่น่าจะทางที่ดีนะ นี่คือรองเท้าเหรอ รองเท้าเหรอเนี่ย หมดเลยเหรอ ตรงนี้คือกองเท้าเหรอโอ้โอ้โอ้บดบดบดลงกองเท้า <laughs> บดลงกองรองเท้า อีแหยงเหม็นเหม็นขึ้นไปแล้วด้วย โดดโดดโดดไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยน่ะ ไปเร็วเดินสิเร็วเดินเร็ว ขึ้นเร็วขึ้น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 ไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ โดดไม่ขึ้นเฮ้ย รองเท้าบาย โอเครู้ว่ามุมนู้นมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะโอเค รีบจำแล้วก็รีบไป อ๋อห้ามโดดนะโดดแล้วมันจะเสียเสียจังหวะนะ ให้รีบวิ่งไปเลย โอ้ ใจจะวาย ใจจะวาย ตัวอะไรวะ แล้วทำไมรองเท้ามันหลุดมาเรื่อยเลยเนี่ย โอเคผมต้องไปจุดนู้นนะ มันมาแล้ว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 ขึ้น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  โอเคต้องไปไหนต่อ คุณผู้ชมต้องไปไหนอะ เพราะว่าไม่น่าใช่สุดทางนู้นนะ เพราะว่า ผมขึ้นไม่ได้นะฮะให้เรานะน่าจะขึ้นไม่ได้อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชิบหายแล้วไกลใจรีบเลย ไกลรีบเลย เพราะว่าไม่ทันชัวร์เลยอะ โอเคทันนะทัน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  โอเค ตัวอะไรวะน่ากลัวจัง โอ้ ตัวนี้มี save ไหมผมไม่อยากไป เริ่มตัวนั้นใหม่อะ ถ้าให้ไปวิ่งใหม่นี่ผมใจจะวาย โอ้ตัวปิดด้วย น่ากลัว ว้ายตัวเช่นระบาดนะ ไม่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 เร็วเวรแล้วมันมาแล้วชิบหายแล้ว โอ้กระตุก เฮ้ยค้าง คุณผู้ชมผมค้าง เอ่อ crash เกม crash ชิบหายเอ้ยตรงนี้อีกแล้ว ไม่ไม่ทำตรงนี้เลย ไปเอาไว้เต็มที่กดเต็มกำลังนะผมตอนนี้มันมาแน่ มันมาแล้วไอ้ลิงเวนไอ้ลุงเวนมันมาแล้วไปเร็ว วิ่งไปเป็นอย่างไวเลย วอจะไม่ crash นะมันมาแล้วจะมาแล้วไม่ทันแน่เลย เฮ้ยมึงนี่ก่อนเขาซ่อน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  หนีไม่ได้แล้วอะต้องซ่อนอย่างเดียวอะ ชิบหายแล้วมาอยู่ห้องเดียวกับลุงนะนะ <laughs> ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ไม่อยู่ มาอยู่ห้องเดียวกับลุงนะนะว่าเอออย่าอย่ามือมา ฟัน ไม่เคยไปฟันแล้วมั้งเนี่ย ว่าแต่คุณมันคือหูใช่ไหม เฮ้ยมีนี่ล่อไปแล้ว ดีขอบคุณมากไอ้เจ้าพนักทั้งหลาย โอเคผมรู้สึกเหมือนลุงเขาจะไม่ได้ใส่หน้ากากนะแต่ว่าเหมือนเนื้อเยื่อเขามันปิดไปเองมันเป็นเนื้อเยื่อเขาเลยอะ ว่าได้เรื่องแสดงลุงได้เลย <laughs> ว่าเรื่องแสดงกับลุงอย่างงี้ ลุงเดชแล้วกัน นี่คืออะไรอะไรเนี่ยอย่าเสียงผมเสียงเสียง ตึกจำได้ตอนลิงมีเสียงนะฮะ มองไม่เห็นว่าไฟแต่ดิ อ๋อปุ่มนี้นะ ใช่ปุ่มมันเนี่ย เลือกน็อตแค่น็อตธรรมดา โอเคมันจะเป็นแค่น็อตธรรมดานะฮะ แต่อยู่ห่างจากไอ้ลิงนี่ให้ดีเลยอ๋อนี่ไงประตู ใช่ประตูมันเนี่ย ไม่ใช่ประตูหรอกเหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอกเหรอ เราต้องให้ไอ้ลุงเขามาทำลายให้เดินทำให้ลิงมันเสียงดัง ไม่ ไม่เอาไม่อยากเห็นหน้าลุงแล้วเบื่อกลัวคิดเบิร์กลัวคิดหน้ามัน โอ้สามารถเข็นนี่ได้เหรอเข็นไปไหนอะ นั่นน่ะสิ น่าสงสัย เสียงอะไร น่าสงสัยใช่ โอ้ยหนักมากด้วย เรียกเรียกลุงเหรอ <laughs> เรียกลุงมาได้ไงเนี่ย ขึ้นไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่ได้ลูกตายแล้วไงขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้มันต้องเข็นไปไหนอะ ผมพอมีลุงอยู่แล้วรู้สึกกังวลใจทำอะไรไม่ถูกเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อ ม้ามันเป็นไม้กระดกนะฮะโอเคเอาเนี่ยไป โอเคลงหลุมได้ แล้วไงต่อ โอ้ นั่นตัวอะไรอ่ะโอ้ลุง ลุงใจจมูกดีด้วยสิโยมทำไงอ่ะ เพราะว่าลุงเขาน่าจะกินเราแล้วใต้พื้นเนี่ย จมูกก็ดีมากหูก็ดีมากเหมือนกันเพราะเขาไม่มีตานะ ก็เลยจมูกดีหูดี เขาก็เดินตามห่างๆแล้วกัน <laughs> ตามดูอย่างอยู่ห่างๆอย่างห่วงนะ ไอ้นี่กล่องอะไรอะ โอเคไม่มีแล้วนะฮะ ว่าถ้าเกิดไปทางขวาเนี่ยน่าจะทริกเกอร์ให้ลงมันเอื้อมมือลงมาหรือเปล่า อ๋อไม่มีนะ อ๋อเพราะไม่มีอะไรนะ trigger จริงๆน่าจะไปทางไปลงไปทางนู้นนะมุบไปนะตรงไปนะมันจะมี trigger สักอย่างหนึ่ง ขึ้นเหรอ เฮ้ยมันไปอ๋อลุงแกไปตรงลิงกันนะ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ปิดไฟนะเดี๋ยวลุงไม่เห็นแสงแต่ลุงไม่มีแสงนี่หว่า เฮ้ยลุงแกมาอีกแล้ว แต่จริงๆลุงแกน่าจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเราอยู่ใต้พื้นนะใช่ แล้วข้างบนก็ตุ๊กตาหมดเลยเหรอ ลุงแกชอบสะสมตุ๊กตาเหรอ ทุกคนที่ โดนสตาร์ทให้มาหินวะตัวพกลูกตานั่นน่ะแล้วลุงแกเก็บได้ ไม่รู้อะแต่ไปไม่ถูกตอนนี้ เช็คเอาดิ ไม่มีประตูใช่ไหม เช็คให้มันโชว์นะ ไม่มีนะไม้พวกนี้หยิบไม่ได้ โอเค น่าจะต้องกลับ ไปทางเดิมใช่ไหมอะ ไปไม่ได้ ใช่ ไปไม่ได้ ตอนนี้ลุงแกไปไหนละ ลุงไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ตอนเนี้ย ที่ผมคิดไว้ ตอนเนี้ยก็คือที่มันแปลกสุดนะผม คือตอนเนี้ยที่แปลกสุดคือ ไอ้ไม้ตอนนี้นะฮะใช่ไอ้ไม้นี่ มันดูเหมือนไม่ได้เสร็จแล้วนะฮะ ชิบหายใช่ด้วย <laughs> ผมต้องรอให้ลุงเข้าไป เล่นกับตุ๊กตาก่อนนะ <laughs> เล่นกับตุ๊กตา โอเค เออทำไมผมไม่เอะใจแต่แรกวะมันดูเหมือนไม่ได้เลย มันก็จมูกดีด้วยสิ นี่คือรูจุกเหรอ ขึ้นมาต้องไปไหนอะ กลับเหรอ ลงลงล่างลงล่าง มันมาแล้ว ไม่เป็นไรมันจับเราไม่ได้นะเพราะเราอยู่ใต้พื้นนะ ไม่แต่มันจะมือลงมาใต้พื้นนะ มุดรูเนี่ยออกมาก็น่าจะโดนอยู่แหละ เราต้องกลับด้วยเปล่าชม ไหนเรามาดูสิ ถ้าเกิดวิ่งกลับไปเราจะไปโดนที่เราก็จะโผล่ที่เดิมนะคือตรงนู้นนะฮะ เรามาห้องนี้เพื่อจะมาห้องนี้นะ เราต้องไปไหนอะ หรือว่าให้ลุงแกจับเล่น หรือว่าต้อง แต่ไม่ได้ลุงแกจมูกดีมากอะ หรือต้องวิ่งตรงไปทางนี้ ที่ประตู แต่ประตูปิดอยู่นะ เปิดไม่ได้นะ ประตูมันปิดอยู่ หรือว่าเราเราต้องเนียนกับตุ๊กตา เพราะว่าตุ๊กตาเขาเยอะมาก ต้องเนียนไปเหรอ แต่ว่าตุ๊กตามันไม่มีกลิ่นนะ แล้วเรามีกลิ่น มันก็ไม่น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องเท่าไหร่ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ถ้า <laughs> เกิดเสียงแกรกแกรกแกรกเมื่อไหร่ก็มันมาแล้วแหละ น่ากลัวเกินไปรับไม่ได้มันเหนื่อยแล้ววันแล้วมัน <laughs> มันไม่มีแรงจะไปเล่นต่อแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วชม ผมขอ หยุดไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เอาเป็นว่า part นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ เอ่อ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ ใจจะขาดแล้วโกแล้วกันนะ <laughs> โอเค bye จ้า